สวัสดีครับ วันนี้นายมาเจอก็ลอกคราบแล้วนะครับ บางคนอาจไม่เคยเห็นคราบครับ อันนี้มันเปียกน้ำมันก็เลยเป็น แฉะๆหน่อย ลอกมาสีแจ่มเลยครับ ข้างหลัง สีสดมากเลย นี่ครับ ดูใต้ท้องเขาครับ อันนี้คือเขากลัวนะครับ ตอนนี้เด็ก ไนล์มอนิเตอร์หรือมอนิเตอร์ทั่วๆไปก็อาจจะขี้ระแวงครับ แต่มีบางชนิดที่ไม่ค่อยระแวง ไม่ค่อยดุเท่าไหร่แบบ พวกนี้ยิ่งโตเขาจะยิ่งไว้ใจเรานะครับ ถ้าเราเล่นกับเขาบ่อยๆ จับเล่นเล่นบ่อยๆ เล่นด้วยบ่อยๆ ป้อนอาหารกับมือ อันนี้คือระแวงนะครับ แล้วแต่อารมณ์ด้วยครับ บางทีก็จะดี เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย วันนี้อารมณ์ไม่ดีครับ กำลังตากแดดแล้วผมไปกวนเขา กลัวกล้องด้วยแหละ เนี่ยเห็นคราบไหมคราบติดอยู่ ยังไม่ลอก ก็จะมีตรงนี้ครับที่เป็นคราบ ที่เลี้ยงผมก็จัดประมาณนี้ครับ มีถ้วยน้ำมีกิ่งไม้แล้วก็ ไม่ได้รองพื้นครับทำความสะอาดง่ายดี อาหารก็ให้เป็นพวกหนู แมลงปลาครับ บางทีก็ให้เครื่องในไก่ ต้องมารอดูว่าผมจะทำให้เขาเชื่องได้ไหม ก็เริ่มนิ่งกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ เมื่อก่อนผมมี2ตัว แต่ปั้นไม่ไหวก็เลยแบ่งให้พี่ในกลุ่มไป แค่ตัวเดียวยังไม่รอดเลยครับ นี่ครับ เต็มเปลี่ยนเป็นมือซ้ายแล้วได้ดูชัดๆ จับชัดขึ้นมาหน่อย ค่อนข้างสวยทีเดียวครับตัวนี้ ลายค่อนข้างถี่บางตัวมันจะแบบ ลายว่างๆหน่อยอะ ตัวนี้ติดเหลืองเยอะเลย เล่นปกติผมก็เล่นลูบๆลูบๆเขาแบบนี้ครับ มาไต่ตัว ไต่นู่นไต่นี่มันก็ นิ่งขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับแต่มันก็ยังเป็นเด็กมันก็ยังไม่ค่อยไว้ใจอยู่ดี ต้องรอโตกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งครับประมาณ 5-6 เดือน น่าจะนิ่งขึ้นมาหน่อย นี่เพิ่งให้อาหารนะครับเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ระแวงขู่ใหญ่เลย ถ้าทุกคนได้ยินนะครับมันจะมีเสียงฟ่อฟ่อฟ่อ เหมือนงูเห่าขู่เลยครับ นี่ก็ขู่ได้ครับ ผมจะปล่อยเขาอาบแดดแล้วผมไม่อยากกวน พูดถึงแดด แดด พวกนี้ก็ต้องการแดดในการย่อยอาหารนะครับ ย่อยอาหารและดูดซึมแคลเซียม ได้ยินเสียงไหมครับ แดดช่วง 18 โมงถึง 11 โมงกำลังดีครับ อย่าเกินเที่ยงครับ เกินเที่ยงไปแล้วแดดมันแรง พวกนี้ถึงจะชอบแดดก็ไม่ได้ชอบขนาดนะครับ